สวัสดีค่ะพลอยค่ะ จากร้านบอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับพลอยอีกแล้วในช่วงรีวิวรถสวยรถเข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะพาลูกค้ามาชมรถสวยอของเป็นรถซีดานค่ะลูกค้ารถซีดานอีโคคาร์อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ขอแนะนำก็คือจะเป็นคันนี้เลยนะคะ ก็คือของค่าย Suzuki ค่ะลูกค้า คันนี้จะเป็น SUZUKI CIAZ นะคะลูกค้าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ รุ่น จี แอล Plus เลยค่ะ ปีนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้า ปียังใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เขามาในสีขาวค่ะ โอ้โห คันนี้สีขาว สภาพการใช้งานภายนอกนั้นสภาพยังดีอยู่นะคะ ก็คันนี้การออกแบบภายนอกของเขากระจังหน้านะคะของเซียสก็จะเป็นโครเมียมนะคะสี่ชั้นแบบนี้นะคะ สปอร์ตสวยงามนะคะ โคมไฟของเขาก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขามีสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ ตกแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันอ่าสภาพสวยค่ะสำหรับคันนี้ และด้านข้างนะคะคันนี้รุ่น จี แอล Plus ของเขาจะเป็นอ่า ล้อนะคะขนาด สิบห้า นิ้ว เป็นกระทะล้อและมีฝาครอบมาให้ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างถังนะคะลูกค้าอ่าแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มือจับตัวสีเดียวกับตัวรถคันนี้นะคะลูกค้าสภาพใหม่มากๆนะคะ แล้วก็โครงสร้างของเขานะคะ การรับประกันของเรานะคะ ก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนอ่ารับประกันโครงสร้างเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็น็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรอยงัดต่างๆนะคะอ่าประตูเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านหลังก็เช่นกันค่ะลูกค้า ประตูหลังนะคะ เป็นรถซีดานนะคะนี่ค่ะ เดิมๆนะคะ กระจกเดิมจาก Suzuki นะคะ ลูกค้าอ่าโลโก้ยังอยู่นะคะเม็ดอาร์คต่างๆรอยน็อตต่างๆ ยังอยู่คงเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะคะ เดิมๆแน่นอนค่ะ อ่าเราดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้มีสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังให้ความสปอร์ตแบบนี้สปอยเลอร์หลังมีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ของเขานี่ค่ะจะมีรุ่น จี แอล Plus เป็นโลโก้มาให้เลย แล้วก็ที่ความพิเศษของเขาก็คือมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เพราะด้านหน้าจะมีจอนะคะ ลูกค้านี่ค่ะด้านหลังสวยๆแบบนี้โคมไฟนะคะใส่กิ้งเลยใหม่มากๆ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกนะคะ ใช้งานได้ปกติมีไฟทับทิมมาให้ด้านล่างด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระท้ายนิดนึงนะคะคันนี้กว้างมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะห้องสัมภาระท้ายโอ้โหขอบอกว่าลึกมากๆแล้วก็กว้างมากๆใส่ของได้เยอะค่ะบรรทุกของได้เยอะอุปกรณ์ด้านหลังนะคะอุปกรณ์ในการปะยางฉุกเฉินยังอยู่คงเดิมค่ะฝากระโปรงท้ายนะคะนี่ค่ะโอ้โหรอยอาร์ครูต่างๆคงตัวสวยนะคะฝากระโปรงเดิมๆแน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถซีดานแบบนี้นะคะซีดานสี่ประตูนะคะคันนี้ขอแนะนำเลยเพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆเดี๋ยวพลอยจะพาไปชมด้านในและก็จะให้ดูเลขไมล์ด้วยว่าคันนี้รถคุ้มค่ามากรถสวยไมล์น้อยปีใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
ค่ะและตอนนี้นะคะพลอยก็เข้ามาอยู่ในรถ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะสำหรับคันนี้โทนภายในของเขานะคะก็จะออกแบบเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะสภาพใหม่ไม่มีรอยขาดนะคะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะก็คือคุมโทนดำสวยสปอร์ตนะคะใช้งานได้นะคะตรงกลางก็จะมีคอนโซลกลางใส่ของได้นะคะก็ขอบอกว่าเป็นรถอีโก้คาร์แต่ว่ากว้างมากๆค่ะลูกค้าคันนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนั่งสบายมากๆนะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะคะหุ้มหนังมาให้นะคะพวงมาลัยปรับได้ตามความถนัดของลูกค้าเลยนะคะและเลขไมล์นะคะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะโอ้โห สองหมื่นห้าพันนะคะคันนี้โอ้โหเลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆค่ะคันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะตรงนี้ช่องแอร์นะคะกดใหญ่ๆแบบนี้เลยเย็นสบายมีไฟฉุกเฉินให้ตรงนี้จอของเขาจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะคันนี้มี ซี ดี เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะของ Kenwood ด้วยนะคะแอร์เป็นแบบ manual นะคะช่องเก็บของใหญ่ๆแบบนี้เลยเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะแบบนี้เลย smooth มากๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะอ่าคันนี้สวยมากๆลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถ สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับระบบความปลอดภัยของเขาก็มีครบครันเหมือนกันสำหรับ Suzuki Ciaz นะคะก็มีถุงลมคู่หน้าเลยนะคะระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะแล้วก็เสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบเลยสำหรับระบบความปลอดภัยของเขาและก็เน้นความประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเขาจะพาไปชมด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็สรุปราคามาให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์เนี่ยลูกค้าลองดูนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้มาในเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะตัวนี้ สี่ สูบนะคะ สิบหก วาล์วนะคะลูกค้าให้แรงม้าถึง เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะแรงบิดดีนะคะคันนี้และก็คันนี้นะคะลูกค้าจะให้ดูน็อตต่างๆนะคะโอ้โห เรียงตัวสวยไม่มีรอยแกะนะคะคานเดิมแน่ๆนอนเลย แล้วก็สัญลักษณ์มอกต่างๆนะคะ ยังอยู่คงเดิม เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ สะอาดนะคะ นี่ค่ะโครงสร้างเดิมแน่นอนด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่คงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ขอบยางนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ ใครได้ไปก็คือคุ้มค่า ค่ะคันนี้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า SUZUKI CIAZ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้งานได้คุ้มค่านั่งสบายนะคะ กว้างขวางนะคะ สไตล์ซีดานแบบนี้อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าถ้าได้คันนี้ไปนะคะ ขอบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่าด้วยตัวรถสภาพรถเนี่ยใหม่นะคะ ไม่ค่อยมีริ้วรอยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมนะคะ สภาพคงเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แถมยังไม่น้อยอีกต่างหาก เทียบกับมือหนึ่งเนี่ยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ และราคาสุดคุ้มค่ะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านบอยรถบ้านนะคะ ทุกเอ่อก็จะมีช่วยผ่อน สามร้อยหกสิบห้า วันสำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนน้อยๆในช่วงแรกนะคะ เราก็จะมีช่วยผ่อนให้มาช่วยตรงนี้ด้วย หรือว่าจะเป็นฟรีค่าจัดโอนให้ลูกค้าเลยมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตรงนี้ก็มีให้กับลูกค้าหรือว่าจะเป็นส่วนลดต่างๆนะคะ ลูกค้าเข้ามา คุยกับทางเราได้นะคะ เรายินดีให้บริการและก็ให้คำปรึกษาก็คือออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้ามีเครดิตไม่มีเครดิตสามารถมาปรึกษาได้ออกได้ทุกรายนะคะ ลูกค้าลูกค้าเข้ามาคุยกับเราได้ก่อนนะคะ ปรึกษาได้ฟรีนะคะคันนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาหาพลอยได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง หก สอง หก เก้า หนึ่ง ค่ะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ ลูกพลอยยินดีให้บริการทุกท่านและให้คำปรึกษาทุกท่านเลยค่ะ ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าคลิปอื่นๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์ไปให้พลอยเยอะๆนะคะ ลูกค้าให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พลอยขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะพามาชมรถสวยๆ คุ้มๆ แบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย